ทำอย่างนี้ทุกวัน ขอทุกคนไม่พ้นปัจจัยของพระของนิพพานแน่นอน
โอ้
ว่าวันนี้ทำไมถึงพูดอย่างนี้ไม่เหมือนมันอื่น
นั่นสิครับ
เมื่อกี้ได้ลงมาบอกว่าแกเลิกพูดแบบเก่าทีนะ
สั่งสั่งลงมาเลยเหรอครับ
สั่งมาเมื่อกี้เนี่ย บอกเอาแบบง่ายๆที่เอาแบบที่แกทำมานะ
อ๋อ
ไอ้ที่แกทำมาแบบไหนแกพูดกับแบบนั้นกับเขา ไปนั่งภาวนาเครียดภาวนาเครียดดีไม่ดีก็หลับบ้างภาวนาบ้างภาวนาบ้างภาวบนบ้าง
<chuckles>
ก็ลงความทุกคนถ้าคอยมุ่งนิพพานอย่าท้อถอย
ครับครับ
ถ้าบังเอิญเราไปนิพพานไม่ได้จริงๆก็ไม่ต้องมีตกกังวล มันจะต้องค้างสวรรค์และพรหมโลก
อ๋อ
ถ้าบังเอิญคิดว่าเผื่อเหนียวเกรงว่ามันจะต้องมาเกิดเป็นมนุษย์
ครับครับ
เผื่อไว้ ก็ตั้งตัดสินใจว่ากำลังทานของเรามหาศาลขอยืนยันว่ากำลังทานของทุกคนมหาศาลมาก
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก็ที่กูพูดยังไม่จบ มาเสือกจริงๆแล้วก็ขว้างทิ้งเลยเนี่ย
โอ้โอ้ โอ้เอาเอาจะจะขว้างก็ขว้างมาสักนิดเลยครับ
ไม่รู้จักไม่รู้จักภาษาคน้
โอ
ไอ้นี่มันไม่ใช่คน
<chuckles> ครับ <chuckles> ใช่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 โอ
นาฬิกา ไอ้เราพูดมันถึงไม่รู้เรื่องเราแล้วขว้างทิ้งซะเลย
้ อ๋อ นึกจะกลิ่งก็กลิ่งส่งมาได้นะ
อืมได้ยำจริงๆ
ครับกลิ่งเก้า ครับ
เลยลืมเลยไม่รู้จะพูดอะไร
เอาไปครับ
ก็เป็นอันว่า กันกันเหนียวไว้ก่อนนะ
ครับ
เพราะทานบารมีของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเนี่ยขอยืนยันว่ามหาศาลเหลือเกินกำลังนี้เพราะสังฆทานนี้หนักมาก
โอ้ ครับ
อันนี้พระพุทธเจ้าก็ชมใครก็ชม
อ๋อ
เนี่ยเวลานี้ถ้าตาดีๆมองมีเยอะแยะเลย ถ้าโมทนากัน
ครับเฮ้ครับครับ
ก็รวมความว่าตั้งใจว่าถ้าหากว่าจำเป็นต้องเกิดมาลายการอธิษฐานควรจะเป็นสองอย่างเพราะมันมีสิทธิ์ทั้งสองอย่าง
เอาว่าอย่าง อ๋อครับ
อย่างพระอนุรุต ท่านบอกว่าถ้าเกิดเมื่อไรก็ตามคำว่าไม่มียงอย่าปรากฏกับข้าพเจ้า
โอ้
เอาง่ายๆต้องมีทุกอย่าง
ครับครับ
หรือไม่งั้นเราขี้เกียจมันมีอะไรบ้างก็ยังไม่รู้ใช่ไหม
ครับ
ขอมีน้อยๆไม่มีความรู้สึกว่ารวยอย่างอเมริกาเศรษฐี
นับไม่ถ้วนนะ
ไม่มีที่จะนับ
ไม่
ตวงเล่มเกวียนยังไม่ไหวเลย
โอ้โห
นับไปโกดๆเล่มเกวียนยังนับไม่ได้นับไปอันยังไง
อืม
แค่ให้ลูกหลานไปเดี๋ยวเดียวเนี่ย เงินห้าร้อยเล่มเกวียนทองคำห้าร้อยเล่มเกวียนถ้วยโถชามนี่เป็นทองคำห้าร้อยเล่มเกวียนที่เป็นเงินห้าร้อยเล่มเกวียนทองแดงห้าร้อยเล่มเกวียน
อ่า
โอ้เอาไปใช้เดี๋ยวเดียวนะหลานนะ
โอ้โห
ไม่หมดมาเอาใหม่ โอ้ยรวยมากเกินไปสมาทานกันดีกว่าหมดเวลา
อืม ครับ <chuckles> โอ้โหเก่งกว่าอุเทนเตชะไพบูลย์ตรงไหนไหนนะอ่า เอ๊ะทำไมไวจังแป๊บเดียวเลยนะ แป๊บเดียว